กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมา spoil รีวิวอัปเดตข้อมูลล่าสุดถึงอีเวนต์ครบรอบ ห้า ปีของตัวเกม ก็มาดูก่อนว่าภายในอีเวนต์ช่วงครบรอบ ห้า ปีที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใน สองถึงสี่ เดือนนี้ ตัวเกมครับผมจะมีการอัปเดตอะไรเข้ามากันบ้าง แต่บอกเลยว่าน่าสนใจมาก มีทั้ง skin Legend ใหม่ มีทั้งในส่วนของอีเวนต์ collab ใหม่ๆที่กำลังจะมาในเร็วนี้ด้วย แล้วก็มาดูกันเลย โดยสำหรับข้อมูลในส่วนนี้ผมก็จะมาจากไลฟ์สดจากเซิร์ฟเวอร์จีนเลยผม ซึ่งก็เป็นไลฟ์วันที่อัดคลิปพอดีนะ ก็เรียกได้ว่าสดใหม่เลย อ่ะพี่ลิงก็จะมาสรุป spoil สำหรับการอัปเดตไลฟ์สดในคราวนี้กันนะว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา มาเริ่มกันกับเรื่องแรกเลยผมกับหนึ่งในซีรีส์ปริศนาซีรีส์ซามูไรโซผมที่พี่ลิงพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้อ่าตอนนี้ก็ได้มีการอัปเดตภาพล่าสุดถึงซีรีส์ปืนต่างๆที่อยู่ในซามูไรโซผมก็จะเป็นตามนี้เลยอ่าในส่วนของรายละเอียดต้องย้ำก่อนว่าเขาปล่อยแค่ภาพมาจริงๆนะยังไม่บอกว่าเงื่อนไขในการได้รับว่าผมมันต้องทำยังไงกันบ้างหรือมันจะมีเงื่อนไขพิเศษที่แตกต่างจากในส่วนของซีรีส์ฮาโลวีนหรือซีรีส์คริสต์มาสหรือเปล่าอันนี้ต้องไปรอกันในส่วนของ skin ปืนก็ยังคงบอกไม่ได้รู้แค่กระบอกเดียวก็คือกระบอกสีทองที่อยู่ด้านหน้าผมเป็นตัว ซี เอส เก้า กระบอกอื่นๆอาจจะมีสีขาวผมเป็น snipe อ่าอีกสองกระบอกน่าจะเป็นสาย เอ อาร์ นะตามนี้คร่าวๆนะสำหรับข้อมูลที่มีการหลุดมานะ ต่อมาผมกับการ confirm แล้วในเซิร์ฟจีนว่าจะมาแน่นอนกับอีเวนต์ Double ซี พี คูณสอง นั่นเท่ากับว่าเซิร์ฟไทย Garena ผมโอกาสที่อีเวนต์ตัวนี้จะอัปเดตตามเข้ามาเนี่ยตอนช่วงครบรอบ ห้า ปีประมาณตุลาเนี่ยโอกาสค่อนข้างสูงมากๆเลยครับผมอืมอย่างน้อยๆก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ามาแน่นอนนะตอนครบรอบ ห้า ปีครับผมแต่สำหรับเซิร์ฟไทย Garena นี้อันนี้ก็ไม่ confirm เหมือนกันนะผมมันอาจจะ late ไปช่วงสิ้นปีก็ได้นะเออเพราะแต่ละทีเนี่ยตอนอัปเดตเข้ามาเนี่ยเวลาในการอัปเดตของเซิร์ฟเนี่ยแต่ละเซิร์ฟมันไม่ตรงกันนะต้องรอดูกันอีกทีนึงนะ ถัดมากับในส่วนของ trailer เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ อันนี้ก็จะบอกเราได้หลายอย่างผมแต่อย่างแรกที่ทุกคนสังเกตได้คือตอนจบ trailer อ่าจะมีคำพูดภาษาอังกฤษครับผมขึ้นมา you are next ก็คือเป็นคนต่อไป แล้วก็ภายในสังเกตดีๆใครที่ดูในกองไฟครับผมจะเห็นตัวละครปริศนาตัวหนึ่งอยู่พร้อมกับคำพูดภาษาจีนนะผมที่เป็นเอกลักษณ์ของหนึ่งตัวละครก็คือผีไม่มีวันตายอ่าคำพูดนี้ชัดเจนนะผมแน่นอนอยู่แล้วกับการ confirm ถึงตัวละคร Mythic ตัวต่อไปกับตัวละคร Ghost นั่นเองนะ โดยอันนี้ผมก็จะตรงกับภาพโชว์ครบรอบ ห้า ปีที่เป็น trailer ที่เขาเปิดออกมาให้ดูพอดีเป๊ะๆเลยผมว่าเป็น Ghost เนี่ยยืนอยู่ข้างบนอ่ากองเศษซากต่างๆ แล้วก็เป็นเลข ห้า ฉลอง ห้า ปีนะ ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่ confirm ว่าเป็น Mythic ตัวต่อไปแน่นอน แต่ว่าจะมาช่วงไหน อันนี้ต้องไปรอลุ้นนะผมอาจจะมาช่วงเดือนหน้า season หก season เจ็ด หรืออาจจะมาตอนอีกทีนึงก็คือตอนช่วงเดือนตุลาครบรอบ ห้า ปีเลยก็ได้นะ ก็ใครอยากเป็นเจ้าของครับผมอดใจรออีกหน่อยอ่าอีกไม่นานนี้ก็น่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมประกาศนะ และก็ถัดมาผมกับการเปิดตัวภาพแรก Mythic ของปืนใหม่ เอฟ สองพัน นะผมที่เราจะได้เล่นกันใน patch หน้าอ่าก็แน่นอนว่า patch หน้าครับผม season หน้าเราจะได้เล่น เอฟ สองพัน ในเวอร์ชัน Mythic ที่หน้าตาประมาณนี้อืมเป็นสไตล์แบบปืนแบบจักรกลจักรกลนิดนึงนะอ่าเป็นเหล็กๆแท่งๆครับผมแล้วก็มีไฟร้อนแรงเป็นพลังงานของตัวปืน ดูน่าสนใจเลยอ่าแต่ว่าในส่วนของ gameplay ยังไม่มีนะ มีเพียงแค่ภาพเปิดตัวเฉยๆเท่านั้นนะสำหรับ Mythic กระบอกต่อไป ถัดมาผมกับเราอีเวนต์ collab ต่างๆ ที่กำลังจะกลับมาให้เพื่อนๆได้เป็นเจ้าของอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงอีเวนต์ collab ใหม่ๆ ที่กำลังจะอัปเดตมาภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ อันนี้เนี่ยก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างเลยผมที่เป็นแบบ spoil spoil นิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาไล่ในส่วนของทีละอย่างดีกว่าว่าอ่ะมันจะมีอะไรกันบ้างนะ อ่ามาเริ่มกันกับช่วงแรกเลยผม อีเวนต์เก่าที่เขาบอกว่าอาจจะเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมก็จะมี Link Case กับ Go Frontline ซึ่งการกลับมาคราวนี้ไม่รู้ว่าจะเอาเวอร์ชันทั้งสองเวอร์ชันที่เป็น part หนึ่ง part สองกลับมาเลยหรือเปล่าหรือว่าเอาแค่เวอร์ชันเดียวนะ หรืออาจจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งกลับมานะ ถัดมากับระบบอัปเดตห้องคลับ collab แบบใหม่ของปีนี้ผมซึ่งก็น่าจะตรงกับช่วงครบรอบ ห้า ปีของตัวเกมพอดีเป๊ะๆซึ่ง collab ของตัวคลับนี้จะตรงกับหนึ่งใน collab อ่าเกมจีนนะผมที่เป็นเกมสายดนตรี อันนี้ก็มีแค่ในประเทศจีนประเทศอื่นไม่มีนะ พี่ลิงไม่แน่ใจว่าเป็นเกมอะไรผมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะอ่าโดยสำหรับการ collab คราวนี้ผมก็จะเพิ่ม skin ใหม่ๆอ่า sound เสียงใหม่ๆให้กับตัวเกมรวมถึงอัปเดตเพิ่มตัวละครชุด costume ต่างๆอ่าที่เป็น collab นะอ่าแต่ก็ไม่แน่ใจในส่วนของรายละเอียดเหมือนกันผม จะเริ่มเดือนนี้นะอ่าของเซิร์ฟจีนนะผมแต่ของเราเนี่ยก็อาจจะ delay ประมาณเดือน สอง เดือนตามนี้เลยนะโดยดูจากอีเวนต์เลยผมในร้านค้าที่เป็นของแรกเนี่ยมันจะใช้ตั๋วทองได้ถ้าเกิดว่าอีเวนต์นี้ก็ค่อนข้างเป็นอีเวนต์ใหญ่แล้วก็จะเป็นอีเวนต์แจกฟรีเหมือนกันทุกครั้งครับผมที่จะมีกิจกรรมต่างๆให้เพื่อนๆสามารถทำเพื่อรับตั๋วทองแบบฟรีๆไปสุ่มกันอ่าก็เรียกว่าเป็น skin ปืนฟรีนั่นเองที่จะแจกให้ในอีเวนต์คราวนี้ ถัดมากับหน้าตาของ skin ปืนใหม่ Legend นะผม พี พี สิบเก้า ที่จะขายใน patch หน้า season เจ็ดอ่าก็มีแค่หน้าตาตัว skin เฉยๆผมเป็น พี พี สิบเก้า สีชมพูสวยๆ ที่เหลืออ่าก็จะมีการอัปเดตพวกเพลงเก่าๆกลับมาขายให้อีกครั้งหนึ่งครับผมในร้านค้า แล้วก็อัปเดตพวกอีเวนต์ mission แจกเพลง ถัดมากับการ collab ใหม่อย่างที่สองครับผม อันนี้ก็จะ collab กับเกมแฟนตาซีผม อาร์ พี จี ของจีนนะผม แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าคือเกมอะไรผม เพราะว่าน่าจะมีแค่ในเซิร์ฟจีนใครรู้อ่ะเกมนี้คือเกมอะไร คอมเมนต์บอกได้ ผมก็น่าจะมีการ collab คล้ายๆกับ Path to Nowhere เนอะมีการนำตัวละครเพิ่มขึ้นมากับ skin ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเข้ามาผม แต่ต้องลุ้นดูดีว่ามันจะเป็นตัวไหน และต่อเนื่องด้วย collab สุดท้ายที่ปล่อยออกมาผมเป็น collab อิชิเหมียว น้องแมวสุดน่ารักที่จะมาพร้อมป่วนเพื่อนๆในเกม CODM แล้วผม อันนี้ก็จะเป็น collab mini เล็กๆนะ คล้ายๆกับ collab เป็ดล่าสุดที่เรากำลังเล่นกันอยู่ผมก็คือจะมีพวกแจกของรางวัลแล้วก็จะมีพวกตู้สุ่มทั้งสองแบบให้กับทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมได้เลือกตามเก็บสะสมอีเวนต์นี้กัน แล้วก็ถัดมาผมกับ trailer เล็กๆน้อยๆถึงด่านใหม่ที่จะได้เล่นกันใน patch หน้าผมสำหรับด่านเทรไซผม ด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่เป็นพื้นที่ขนาดเล็กถึงขนาดกลางพื้นที่ปะทะก็จะมี สาม จุดเหมือนเดิม ซ้ายกลางขวา ลักษณะของตัวด่านสไตล์คร่าวๆก็ประมาณนี้ผมอันนี้พี่ลิงก็จะสรุปสั้นๆเลยกันนะในส่วนของรายละเอียดเนี่ยก็อาจจะไม่ขอลงลึกกันก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งด่านหนึ่งที่มันแน่นอนนะ เพราะว่าจุดปะทะค่อนข้างสั้น และก็ตายตัวไม่ค่อยมีจุดซุ่มแอบเท่าไหร่เป็นการต่อสู้แบบตรงๆเลยวัดกันที่ฝีมือเป็นหลักด่านนี้ แล้วก็ตามด้วยเรื่องสุดท้ายกับหนึ่งใน skin epic ที่จะแจกฟรีให้ในเร็วนี้ผมอาจจะเซิร์ฟจีนแจกแล้วแต่ว่าเซิร์ฟ Garena ไม่รู้ว่าจะแจกเมื่อไหร่ผมแล้วก็จะแจกตอนไหนอาจต้องไปลุ้นกันอีกทีนะซึ่ง skin epic นี้ก็เป็นของปืน เอ็ม สี่ ผมที่โกงมาก side dot ครับผมก็ดูจากตัวอย่างใน gameplay นี้ได้เลยผมคือแบบไม่มีอะไรบังจอ แล้วก็เป็นเป้าจุดตามที่หลายๆคนชอบเอาจริง skin นี้เนี่ยเทียบกับคลาสแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ epic เลยนะ เออเป็น skin ที่อยู่ในคลาสเทียบกับระดับ legend ได้เลยผม ถือว่า ว้าวแค่เป้าก็ดีแล้ว แต่ว่าด้วยลวดลายของตัวปืนที่แบบโหสวยมากด้วย เป็นปืนแบบ modern นะอ่าง่ายๆผมแต่ว่าความทองของมันนี่แบบแสบตาจัดก็เป็นหนึ่ง skin ที่สายสะสมก็ผมสายตามเก็บอีเวนต์ก็ไม่ควรพลาดก็รอได้เร็วนี้น่าจะมีอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการแจกนะ และนี่คือการอัปเดตข้อมูลทั้งหมดของอีเวนต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงครบรอบ ห้า ปีของเกม Call of Duty Mobile ก่อนจากกันไปเพื่อนๆนะผมคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆเหล่านี้รวมถึง collab ต่างๆที่กำลังจะมาก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปี๊บปี๊บ
Enemy in sight. Changing mag.
Changing mag, cover me.